สำหรับเรื่องนี้ค่ะยังคงเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือประเด็นดราม่าระหว่างมวยไทยแล้วก็กุนขแมร์ค่ะซึ่งดูเหมือนว่าฝ่ายหลังนะคะเขาจะไม่ยอมลดราวาศอกเอาง่ายๆเลยค่ะแล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าจัดการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเองในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะบอกเลยว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้จริงๆเลยเอ๊ะว่ามวยไทยกับกุนขแมร์เนี่ยมันจะยังไงกันแน่รอติดตามอย่างต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าเพจเวิร์กุนขแมร์โปรโมชั่นค่ะเขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่แล้วกันค่ะมาด้วยกลยุทธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยมีการแท็กไปถึงชาตรีศิษย์ยอดธงเป็นหัวเรือใหญ่แห่ง ONE Championship ค่ะองค์กรกีฬาต่อสู้ระดับโลกโดยข้อความที่เหมือนแปลเป็นภาษาไทยนะคะประมาณว่าแบบชาตรีเนี่ยบอกว่ามวยไทยคืออันดับหนึ่งของโลกแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เพราะใช้เงินระดับพันล้านดอลลาร์ไปจ้างชาวต่างชาติที่มีฝีมือไม่เก่งจริงๆเนี่ยมาแข่งขันสู้กับคนไทยแล้วก็อวยว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยไทยเนี่ยแข็งแกร่งประมาณคร่าวๆแบบนี้เขาแปลมาประมาณนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเอาจริงๆทุกครั้งเนี่ยมันก็มีการชิงแชมป์แต่ว่าเขาไม่เคยให้โอกาสนักมวยเขมรเลยไม่เคยโอกาสให้แบบเอานักมวยเขมรมาร่วมด้วยเอาแต่ฝรั่งเอาแต่ฝรั่งมาเนี่ยเหมือนแบบให้ฝรั่งมาโดนซ้อมเนี่ยแล้วก็คนไทยก็ได้เข็มขัดไปไม่ใช่ว่าคนเขมรเนี่ยไร้ความสามารถนะแต่เขากลัวคนไทยแพ้คนเขมรเขมรเขาว่าเราแบบนี้กลัวเขมรจะดังบอกว่าเขมรสู้ไทยไม่ได้ขอโทษทีครับนักชกเขมรรุ่น 50-65 กิโลกรัมเนี่ยพร้อมจะชิงเข็มขัดเสมอแต่ขอให้จ่ายค่าตัวเราเท่านักมวยไทยด้วยเก็บตัวก่อนสัก3เดือนเงี้ยแล้วก็บอกเลยว่าพร้อมเจออย่าเอามวยส้วมฝรั่งเนี่ยอย่าเอามาเลยนอกจากนี้ค่ะเพจดังกล่าวเนี่ยก็มีการโจมตีแล้วก็ยั่วยุด้วยนะคะยั่วยุ ONE Championship นะคะอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า คำถามคือ อยากจะถามคำถามต่อองค์กรระดับโลกกุนขแมร์สงสัยมานานละอยากจะถามชาตรีแล้วก็ ONE Championship ตรงๆเลยว่านักชกเขมรกุนขแมร์เนี่ยเก่งทั้งท่านอนเก่งทั้งท่ายืนไม่ต่างกับนักมวยไทยเลยทำไมให้แต่ฝ่ายหลังสู้ MMA เขมรก็มีศิลปะป้องกันตัวอยากจะรู้ความสามารถที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องให้โอกาสสิให้โอกาสกุนขแมร์มากกว่านี้ให้เราเลือกคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมได้จะต่างชาติหรือไทยได้หมดเลยศิลปะการต่อสู้ของเขมรเนี่ยก็เป็นแชมป์ได้เหมือนกันวันก่อนเนี่ยเอานักมวยเขมรที่ไม่เก่งไปแพ้น็อกแล้วก็มาโม้โอ้โหไทยเนี่ยเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุณไม่กล้าจ้างนักมวยเขมรไปแข่ง ONE Championship เนี่ยแสดงว่าคุณกลัวเขมรดัง เขายั่วยุเราแบบนี้นะคะโดยทีนี้ค่ะต้องบอกว่าไอ้ทั้งสองโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะพอถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนว่ามีแฟนมวยทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายจริงๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องแรกในโพสต์แรกแล้วกันค่ะโพสต์แรกเนี่ยที่มีมากกว่า 1.5 พันคอมเมนต์แล้วก็ถูกแชร์ไปอีก 1.7 พันครั้งเลยทีเดียวนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ค่ะที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะเบื้องต้นเนี่ยจะมีการแข่งขันทั้งหมด 36 ชนิดกีฬาค่ะแล้วก็ชิงชัยกันทั้งหมด 581 เหรียญทองซึ่งเอาเป็นจริงๆอ่ะถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาแห่งอาเซียนเลยนะคะโดยจะมีการทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 นี้ค่ะเอาเป็นว่าไปลุ้นกันเดือนพฤษภานะคะว่าเอ๊ะมวยไทยหรือว่ามวยเขมรเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ